บ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ นี่ครับวันนี้ลุงเด่นมีเมนูอาหารเหนือครับ เป็นเมเมนูอาหารเหนืออาหารล้านนาครับ จอผักกาดครับ ใส่กระดูกหมูอ่อนนะครับ มันจะอร่อยน้ำซุปมันจะหวานนี่ครับนี่ครับ กระดูกหมูอ่อน ก็ เครื่องปรุงมีไม่เยอะครับ มีกระเทียม ถั่วเน่าแผ่นครับ กะปิ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวทุกอย่างเอาสองอย่างนี้ครับ ไปตำไปโขลกนะครับ แล้วก็เอามาผัดกับหมู ตั้งน้ำจนเดือดจนน้ำซุปออกแล้วก็เอาผักกาดใส่ ก็ได้เป็นจอผักกาดครับ แล้วก็ จอผักกาดจะให้อร่อยต้องกินกับน้ำพริกตาแดง ใส่บะกอกครับ ใจปลาสลากแห้งนะครับ มันจะอร่อย อ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับ ก็เอาสองอย่างนี้ถั่วเน่าแผ่นนะครับ กับกระเทียม ไปโขลกรวมกันเลยครับ ครับมาถึงวิธีการทำนะครับ ก็เอากระเทียม กับถั่วเน่าแผ่นที่ผมตำอย่างนี้ครับลงไปผัด ใส่น้ำมันนิดหน่อย ผัดใส่หมูเลยครับ ผมใช้กระดูกหมูอ่อนนะครับมันจะอร่อยดีนี่ครับ ของกินทางเหนือครับ อาหารเหนือ วันนี้ลุงเด่นเลือกใจกระเทียมบ้านนะครับ กระเทียมไทยมันปกติเราจะกินแต่กระเทียมจีน ผัดไปจนหอมครับ เอกลักษณ์ของอาหารเหนือคือ ถั่วเน่าแผ่นนะครับ ถั่วเน่าถั่วเน่าแผ่นนี่ทำจาก ถั่วเหลืองนะครับ แล้วเขาก็เอาไปทำผ่านกระบวนการอะไรไม่รู้เขาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปบดเอาไปทำเอาไปตากแห้งนะครับ ครับผัดจนหอมนะครับ พอผัดหอมก็ใส่น้ำใส่น้ำลงไปแล้วก็ตุ๋นตุ๋นหมูไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนครับเอาจนแบบ กระดูกพวกนี้มันจะ นี่ผมใช้ได้กระดูกอ่อนนะครับ ได้น้ำซุปน้ำซุปกระดูกจริงๆก่อน แล้วค่อยใส่ผักลงไป แล้วก็อย่าลืมน้ำมะขามเปียกนะครับ มีน้ำมะขามเปียกต้มนะครับต้มไว้ ครับ พอผัดจนหอม สักพักหนึ่งก็เติมน้ำเลยครับ เติมน้ำแล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ ก่อนที่มันจะไหม้ก็เติมน้ำไป เติมน้ำ เปล่าแล้วก็ น้ำมะขามเปียกครับ มันจะออกส้มหน่อยๆน้ำมะขามเปียกแล้วก็เกลือ เกลือเป็นหลัก ทีนี้ก็รอจนมันเดือดนะครับ เกลือ เร่งแก๊สเต็มที่ รอประมาณ ยิ่งตุ๋นนานเท่าไหร่ยิ่งดีครับรอประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มันเดือดผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ครับ ระหว่างที่รอเกะจอผักกาดนะครับลุงเด่นก็จะมาตำน้ำพริกตาแดงครับ น้ำพริกตาแดงคือต้องใช้ปลาสลากแห้งครับ ที่ว่าเวลาไปกินน้ำพริกตาแดงตามตลาด เขาใช้ปลาป่นปลาอะไรมันบ่หอมปลานี่มันจะมีเอกลักษณ์ของมันคือมันหอมครับ ใส่ปลาป่นลงไปก่อน ใส่ปลาสลากแห้งครับ ตำน้ำพริกตาแดงครับ แล้วก็ ถั่วเน่าแผ่นนิดหน่อย ตำจนละเอียดเลยครับ ต้องละเอียดสุดๆเลยนะครับน้ำพริกตาแดง ตำปลาตำ ถั่วเน่าเดี๋ยวผมจะใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมพริกตำจนละเอียดนะครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามครับ ครับนี่ครับตำจนละเอียด เวลาตำน้ำพริกตาแดงต้องใช้ต้องใช้พริกพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งดีมันจะไม่เผ็ด ครับต้องใช้พริกแห้งไม่ได้ใหญ่มันจะบ่เผ็ดครับ ครับใส่พริกแห้งกระเทียม ไฮไลท์ของงานคือปลาสลากนะครับ ครับ ตำจน ละเอียดเลยนะครับ พอตำละเอียดเสร็จเดี๋ยวก็ เอาน้ำซุปน้ำซุปจากจอผักกาดนะครับมาผสมเติมน้ำปลาใส่เกลือนิดนึงผงชูรสนิดนึงแล้วก็ เอาบะกอกใส่ครับน้ำพริกตาแดงใส่บะกอกสุดยอดความอร่อยครับกินกับ จอผักกาดครับเดี๋ยวเราติดตามครับผมขอตำครับ ครับนี่คือลักษณะของน้ำพริกตาแดงนะครับตำจนละเอียดนะครับแล้วก็เอาน้ำซุป กระดูกที่ผมต้มเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไป ให้เอ่อปลาสลากปลาสลากก็คือปลากระดีนะครับเป็นปลาน้ำจืด กระดีมันถ้าเป็นปลากระดีมันจะหอม คนเมืองห้องปลาสลาก น้ำพริกตาแดง หรือว่าจะกินกับผักนึ่งเลยนะครับนอคาผักละผัก ผักเอามานึ่งนะครับนี่ครับ เติมน้ำปลาลงไปหน่อยแล้วก็ใส่มะกอก ครับ มะกอกก็ใช้รสชาติหวานหวานเผ็ดเผ็ดหวานหวานหอมหอม น้ำพริกตาแดงกับใส่มะกอกนะครับแล้วก็ น้ำปลา ปลาไปหน่อย เติมผงชูรสไปอีกหน่อยหนึ่งครับ ก็ ข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำแล้วก็ กินกับจอผักกาดครับสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปติดตามจอผักกาดเราต่อครับ ครับหลังจากที่จอผักกาด หลังจากที่ผมต้มตุ๋นไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดือดๆจัดๆเลยครับเนี่ย เนื้อมันเริ่มเปื่อย กระดูกอ่อนวันนี้กินได้หมดครับ น้ำซุปเข้มข้น ก็ใส่ผักเลยครับ ของกินเมืองครับจอผักกาด ใส่เข้าไป ทีนี้ก็ต้องรอผักสุกครับนะครับ ใช้เวลาอีกประมาณสิบนาที ครับเดี๋ยวรอติดตามต่อครับ ครับตั้งหม้อไว้ประมาณห้านาทีก็เกือบได้ที่แล้วครับ รอให้ผักมันหายเขียวแป๊บนึงก็เป็นอันเสร็จพิธีของจอผักกาดนะครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกมาเรียนพาไปชิมครับ จอผักกาดใส่กระดูกหมู อร่อยแน่นอน ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับพร้อมชิมได้เลยเรียนกำลังหิวๆนะครับจอผักกาดใส่กระดูกหมูแล้วก็น้ำพริกตาแดงครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวก็จ้ำน้ำพริกตาแดงกินเลยครับ ดูเข้าขนาด เดี๋ยวเรียนชิมให้ดูครับ ครับถึงเวลาชิมครับ จอผักกาดกับน้ำพริกตาแดง ของกินเมืองเมืองครับ อืม อืม น้ำพริกตาแดงนี่ตอนเย็นก็เอาไปกินกับผักลวก ผักนึ่งได้ครับถ้ามันเหลือ อืม กระดูกหมูตุ๋นไว้เมินๆน้ำซุป ซุปอร่อยครับ พริกตาแดง กาดผักกาดจอ จริงๆจริงๆผักกาดจอมันต้องกินหน้าที่มีบกกอกแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นบกกอกฟิตนะครับบกกอกแช่แข็ง ไปเอาบ้านป่าชาญมา ถ้า บ่มีน้ำพริกตาแดงก็ ใช้พริกทอดครับ พริกแห้งเราไปทอด กินครับจอผักกาดอร่อยเหมือนกัน แต่ว่า ถ้ามีน้ำพริกตาแดงกับบักกอกมันสุดยอดครับ สุดยอดครับ ขอตัวกินกันต่อนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้ปามาทำ จอผักกาดน้ำพริกตาแดงครับอร่อยลองไปทำดูครับถ้าไม่มีน้ำพริกตาแดงก็ทอดพริกครับนะครับโอเคนะครับ